อันนี้มาเบิ่งในหนองครับ เห็นนกบินออกนะครับ มาเบิ่งว่ามันเป็นนกหยัง สงสัยสิฮังมันแหละครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติเนาะ อยู่ในหนอง โอ้ นี่เป็นฮังอยู่พุ้นครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง ถอดเกิบก่อน ก็ย้านแต่คนมาเอาก่อนล่ะครับ วัฏจักร โอ้ ไม่เห็นฮัง เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว โอ้ เป็นไข่พี่น้อง สามหน่วย มันเฮ็ดฮังแบบนี้เนาะ เห็นมันบินออกครับ บางยาเนี่ย รังนก โอ้ มันเฮ็ดฮังแบบนี้เลยเนาะ นกอันนี้ เขาเอิ้นนกหยัง ไข่สามหน่วย เห็นบินอยู่ ถ้ากวนย้านมันเซา เฮาหนีครับ บ่กวนมัน ปล่อยไปตามธรรมชาติ อยู่เด้อ อย่ามีคนมาเอาก็แล้วกันล่ะ เป็นวัฏจักรของธรรมชาติเนาะ มาทุ่งไฮ่ทุ่งนา พอแค่นี้ครับ